เดียวเลยอ่ะธนัญชัยสอกกลับลูกนี้เตะได้เลยนะครับมาหมัดไปอ้าวชนอีกแล้ว
เป็นไงบ้างครับโน่ไฟต์นี้เป็นไงบ้าง
ครับขอ ขอโทษนะครับก็อืดหน่อยครับ
เออเนาะ
ครับผม
นี่มันมันมันส่งผลอะไรกับทำให้ลูกเกมเนี่ยตลอดตลอดเกือบทั้งเกมเนี่ยเราเราถอย เราถอยหรือตั้งรับตลอด
ก็ ครับแล้วน่าจะแพ้ลูกใหญ่ด้วยครับ
อ๋อเขาใหญ่ด้วย
ครับผมใหญ่
ด้วยปัจจัยต่าง ๆ ทั้งเราอืดทั้งเราทั้งเขาใหญ่ทำให้เราต้องถอยเลยหรือเปล่าฮะ
ครับเขาสู้ไม่ได้ครับ
เอางั้นเลย
ครับผมใหญ่ครับ
ถ้ามีโอกาสนี่อยากอยากเป็นไง อยากจะแก้มือกันอีกสักครั้งไหม
ครับผม เป็นไปได้ก็อยากแก้มือครับเพอ
โดยที่
เพิ่งได้ต่อยห้ายกห้ายกเลยครับไม่ได้ต่อยห้ายกเป็นปีแล้ว
อ๋อ อ๋อ ก็คือเราเราเราคิดว่ามันมันอืดมากจนทำให้เรา เราอาจจะได้ต่อยได้ไม่เต็มที่ ถ้าเป็นไปได้นี่ก็ขอสักหายใจสักไฟต์สองไฟต์แล้วมาเจออีกที
ครับผม
พอพอไหวนะพอได้เนาะ
พอได้ครับ
อ่ะพูดถึง FC นะครับ พูดถึง FC หน่อย
ก็ฝากขอโทษ FC ทุกคนที่ตามเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับ
ทุกคนครับ
อ่ะสู้ๆน้องขอบคุณครับ
นะ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยใช่ไหมมั่นใจมั่นใจยังไงวันนี้
ครับ
มั่นใจยังไง
ก็เราซ้อมมาดีครับ
ซ้อมมาดีด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่าช่วงช่วงยกไหนที่ว่าเรากังวลกังวลบ้างไหมมีไหมมีไหม
ก็มีครับมียกสามครับ
ยกสาม
ครับ
ยกสามไปเจออะไร
เราโดนเตะปลายยกสองครับเราก็ต้องเดินครับเดี๋ยวมันรอเราเจ็บหนักกว่าเดิม
อืมเอาละครับ ตอนนี้สภาพร่างกายตอนนี้
ก็โอเคครับ
สักกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
ก็ก็เริ่มเข้าที่แล้วครับ
เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะ
ครับผม
ไปหน้าอยากจะตามคิดบัญชีใครไหม
ก็แล้วแต่เขาแล้วแต่โปรโมเตอร์
ฮะ
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ชุชูเจริญชูเจริญยังคิดอยู่ไหมเนี่ยชูเจริญ
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับเห็นสมควรครับ
แล้วแต่ พี่กัดเท่าไหร่ที่เราคิดว่าเจอใครก็ได้
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ใช่ไหมร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์
ครับ
เจอใครก็ได้
ครับ
ใครก็ได้นะสี่เจ็ดถึงห้าสิบนะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอายุ
สิบเก้าครับ
สิบเก้าปีเอาแล้วแก้เกิดแล้วนะอ้าวฝากพี่น้องติดตามเชียร์หน่อยฮะ
ครับผมครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยเชียร์ช่วยติดตามครับผมครับ
เอาละครับ วันนี้วันนี้เป็นไงบ้างครับก่อนการชกเนี่ย เกมการชกวางไว้ยังไง
อยู่นี่ไหนอยู่นี่ไหน
ก็ให้แก้เอาเอาอาวุธออกใหม่เข้า
เดี๋ยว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 
สั่งเดินสั่งเดินเต็มที่กัดเลยใช่ไหมวันนี้
ครับ
ชัยชนะกลับมาแล้วนะฮะเอามองมองอนาคตน้องไงเอาฝากฝากฝากแฟนมวยติดตามหน่อย
ก็จะอ่าให้ฝึกให้ให้แข็งให้แกร่งวันนี้หน่อยครับแล้วก็สู้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
ครับพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับผม เอ้ามา